มัสยิดอุสาสนอิสลามนะครับเป็นมัสยิดที่สวยงามแล้วมีสถาปัตยกรรมที่แปลกจากมัสยิดอื่นก็คือว่ามีรูปทรงเหมือนกับวัดถูกสร้างโดยนายช่างที่มาทำวัดวัดกลางหรือว่าวัดมัชฌิมาวาสซึ่งในสมัยนั้นเขาจะใช้ช่างหลวงนะครับในการสร้างมัสยิด ผมอิหม่ามสมศักดิ์วันละเบะหรือว่าอิหม่ามชะรีฟนะครับอิหม่ามมัสยิดอุสาสนอิสลามบ้านบนนะครับมัสยิดบ้านบนถือเป็นมัสยิดเก่าแก่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นมัสยิดที่มีอายุนานนะครับประมาณเกือบสองร้อยปีมัสยิดแห่งนี้นะครับถูกสร้างโดยประมาณนะครับว่าในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหรือสร้างมาก่อนนั้นนะครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์นะครับของแผนที่เนี่ยบอกว่ามัสยิดเนี่ยอยู่ในกำแพงเมืองมาตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาจะตั้งเมืองแล้วนะครับมัสยิดแห่งนี้นะครับมีอายุ นานนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่มัสยิดแห่งนี้มีก็มีโคมไฟซึ่งรัชกาลที่หกเนี่ยทรงพระราชทานให้เนื่องในงานพระบรมศพของรัชกาลที่ห้านะครับเป็นโคมไฟที่สวยงามแล้วก็มีค่ามากสำหรับมัสยิดครับแล้วก็ยังมีแชนเดเลียที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงพระราชทานพระราชทัพส่วนพระองค์ให้ซื้อไว้เพื่อตกแต่งมัสยิดด้วยนะครับแต่ว่าโคมไฟแชนเดเลียเนี่ยเราไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ในมัสยิดนะครับถูกบูรณะมาหลายครั้งแล้วแต่ว่า ครั้งหลังสุดที่เราบูรณะนะครับก็เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งในปีนั้นเนี่ยเราได้บูรณะหลังคาแต่ว่าก็ทำให้อยู่ในรูปแบบเดิมนะครับก็มีการรื้อกระเบื้องออกแล้วก็ทำใหม่นะครับมีการกำจัดปลวกแล้วก็ทำใหม่ให้มันให้มันดูดีนะครับโดยใช้กระเบื้องของเก่าครับแล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยภายในนะครับเราก็ได้ ตกแต่งใหม่นะครับให้มีความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับอย่าง มีกันเปื้อนนะครับด้านด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้สะดวกสบายเวลามาใช้ปฏิบัติศาสนกิจเวลามาฟังนั่งบรรยายธรรมเพื่อที่จะให้คนเนี่ยที่มานะครับได้ได้รับความสะดวกครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือมีการเขียนอายะอัลกุรอานนะครับแล้วก็มีลายไทยอยู่ด้านล่างนะครับมีลายอาหรับอยู่ด้านบนอันนี้สิ่งที่เราทำเราต้องการที่จะสื่อว่าในมัสยิดบ้านบนเนี่ยมีการอยู่ร่วมกันนะครับของสังคมพหุวัฒนธรรมนะมีทั้งอาหรับก็คือลายอาหรับมีอัลกุรอานเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของมุสลิมนะครับลายไทยก็คือเป็นตัวแทนของ คนไทยนะครับที่ใช้ร่วมกันอยู่ตรงนี้นะมัสยิดนะครับถ้ามองให้ดีเนี่ยก็จะมีลวดลายนะครับที่เขาสร้างมาทำตั้งแต่สมัยอดีตก็คือบัวเนี่ยครับลายของคนพุทธหรือว่าคนจีนซึ่งอันนี้มันมีมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ตรงนี้มีสังคมพหุวัฒนธรรมของ ศาสนิกต่างๆอยู่รวมกันนะครับในส่วนของมัสยิดบ้านบนเนี่ยครับนอกจากใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจของมุสลิมแล้วนะครับก็ยังใช้เป็นที่ส่วนราชการมาขอใช้นะครับอย่างเช่นเป็นศูนย์การเลือกตั้งเป็นศูนย์อบรมของอสมหรือว่างานต่างๆของสังคมที่เขาต้องการที่จะให้เราช่วยเหลือเนี่ยมัสยิดนะครับก็เป็นเหมือนกับโรงพยาบาลนะครับเวลามีการเข้าสุนัตหมู่นะครับก็จะมาเข้าสุนัตกันที่มัสยิดนะครับถ้าหากจะมีการแต่งงานการใช้สถานที่นะครับเราก็ยินดีที่จะให้คู่บ่าวสาวเนี่ยมาใช้พื้นที่ของมัสยิดในการจัดงานแต่งงานได้นะครับแล้วก็งานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มัสยิดได้ทำได้ร่วมกันทำกับพี่น้องชาวบ้านก็คือมีการจัดตลาดนะครับในวันอาทิตย์ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าการจัดตลาดเนี่ยทำให้พี่น้องเนี่ยได้ออกมาจากบ้านนะครับได้มาคนที่มีเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้มาค้าขาย ส่วนคนที่ต้องการที่จะซื้อของก็ได้มาซื้อของนะครับแต่สิ่งที่แฝงอยู่ในนั้นนะครับก็คือความรักนะครับที่ ทุกคนมีต่อกันนะครับพ่อค้าก็ขายของอย่างมีความสุขคนที่มาซื้อก็มีความสุขที่ได้มาพบปะพี่น้องได้มาหาซื้อสิ่งของที่ตนเองต้องการนะครับแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือเด็กๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะได้มามาเล่นนะครับได้มาวาดรูป ได้มาทำกิจกรรมต่างๆในบริเวณมัสยิดในบริเวณตลาดซึ่งถือว่าสิ่งนี้เป็นการสร้างสุขนะครับให้กับชาวบ้านอย่างแท้จริงครับ